ผมชื่อ Frank โมเรลโล ผมอายุ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ปี ผมอยู่เมืองไทยมาได้ประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว ก่อนหน้านี้ผมเคยทำธุรกิจให้เช่ามอเตอร์ไซค์ ผมขายกิจการนั้นไปช่วงโควิด สิบเก้า ก็เลยมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่ง ผมตั้งใจจะเอาเงินนี้ไปลงทุนอย่างอื่นอะไรที่เงียบๆไม่มีปัญหาไม่วุ่นวาย สุดท้ายผมเลยตัดสินใจลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ผมซื้อคอนโดประมาณ หก ห้อง ผมอยากปล่อยเช่าระยะสั้นแต่ผมไม่อยากต้องดูแลอะไรเองเลย ก่อนหน้านี้ผมมี concierge ใช่ไหมภาษาอังกฤษเรียกว่า concierge เป็นผู้ชายรัสเซียเพราะคอนโดของผมอยู่ในย่านคนรัสเซียที่พัทยา แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องไร้สาระสิ้นดี ก่อนหน้านี้ผมอยากปล่อยเช่าในราคาสองเท่าของค่าเช่ารายปี แต่เขาก็ไม่เคยให้ผมเลยสักครั้งเดียว ผมเลยเอาคอนโดทั้งหมดออกแล้ว ผมก็มาเจอกับ Jarvis ตอนนี้ก็ประมาณ หก เดือนแล้ว แล้วอัตราการปล่อยเช่าก็สูงกว่าค่าเช่ารายปีถึง สาม เท่า มันมากกว่าที่ผมคาดไว้ซะอีกจะพูดว่ายังไงดี แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่มีปัญหาเลยจริง ฮะฮะ ผมไว้ใจ Jarvis จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ตอนแรกผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจใน Jarvis เพราะประสบการณ์กับ concierge คนเก่าของผม แต่ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว หก เดือน ผมก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรเลย ผมตรวจสอบทุกอย่างแล้ว และตอนนี้ผมก็รู้สึกสบายใจมาก ดีที่สุดที่ผม ผมคิดว่าก่อนหน้านี้ผมทำได้แค่สองเท่า แต่ตอนนี้กลายเป็นสามเท่าแล้ว มันมากกว่าที่ผมคาดไว้เยอะเลย แล้วตอนนี้ผมก็มีคอนโดห้องแล้ว ผมสามารถซื้อเพิ่มได้อีกปีละห้อง มันดีมากจริงๆ ครับ ผมขี้เกียจมากแล้วก็ไม่ชอบเรื่องวุ่นวาย และ Jarvis คือที่สุดแล้ว